สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคุมพิ้งกี้ สาวิกาส่งแดนแรกรับเตรียมตัดผมเผยสิบคนเท่านั้นที่เยี่ยมได้หลังจากที่นักแสดงสาวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชและคุณแม่ถูกควบคุมตัวพร้อมพวกรวมสิบเก้าคนในคดี forex ทรี ดี ศาลไม่ให้ประกันตัวและถูกส่งไปทัณฑสถานหญิงกลางตั้งแต่เมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งครบกำหนดการแยกเก็บตัวในห้องห้าวันตามมาตรการป้องกันโควิดแล้วถูกนำเข้าสู่แดนแรกรับตามขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยนายอายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าตอนนี้ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนของระเบียบการปฏิบัติการคุมตัวเช่นเรื่องการตัดผมก็เหมือนกับคนอื่นๆทุกคนและทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีตอนนี้ในทางคดีไม่มีญาติหรือทนายความเข้ามาติดต่อขอเข้าพบแต่อย่างใดมีเพียงแฟนคลับที่อยู่ในเรือนจำที่คอยเป็นกำลังใจเท่านั้นสำหรับประเด็นที่ว่ามีใครมาเยี่ยมบ้างหรือไม่ทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องตอบได้เพียงหากบุคคลนั้นมีรายชื่อเป็นหนึ่งในสิบบุคคลที่สาวพิ้งกี้นั้นอนุญาตให้เข้าเยี่ยมก็สามารถเข้าเยี่ยมได้แต่ไม่เปิดเผยว่ามีใครมาบ้างอย่างไรก็ตามต้องรอดูกันต่อไปว่าเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นไปในแนวทางใดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ